หัวใจสดใส จิ๊บปกฉัตรเปิดตัวหนุ่มรู้ใจคนใหม่ ดีกรีนักธุรกิจ งานนี้เพื่อนและแฟนคลับแห่แซวสนั่นไอจี ก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนลุ้นกับความรักครั้งใหม่ของนักแสดงพิธีกรอารมณ์ดีจิ๊บปกฉัตรเทียมชัย หลังเจ้าตัวและเพื่อนสนิทเพชรนาระ แท็กทีมทำช่อง YouTube พอหน่อเพื่อนนิด แต่ในคลิปกลับไปสะดุดกับหนุ่มดูดีแถม take care สาวจิ๊บตลอดเวลาทำให้อดสงสัยไม่ได้เลยค่ะว่า เป็นหนุ่มคนใหม่ของเธออะเปล่า ล่าสุดสาวจิ๊บไปทริปหลีเป๊ะกับ the gang เพื่อนสนิท แต่ก็ไม่พ้นสายตาชาวเน็ต วันก่อนเธอลงคลิปในสตอรี่เคียงข้างกับหนุ่มหล่อ แถมยังดูสนิทสนมกันเป็นพิเศษอีกด้วยค่ะ โดยก่อนหน้าจิ๊บปกฉัตรก็ลงคลิปดำน้ำพร้อมแคปชั่นหวานซึ้ง และแท็กตรงหาอีกฝ่ายว่า และแล้วเราก็เจอคนที่ไปดำน้ำกับเราได้ทุกที่ ดีใจมากๆที่มีคุณเข้ามาในชีวิตนะคะ จากนั้นสาวจิ๊บตอกย้ำความสัมพันธ์กับหนุ่มหล่อด้วยภาพดำน้ำอีกเซต และตีเทนนิสด้วยกันพร้อมแคปชั่น My Bodyguard ทั้งบนบกและในน้ำ งานนี้ก็มีเพื่อนๆและแฟนคลับเข้าไปแซวเธอกันไม่หยุดเลยค่ะ